9 ธันวาคมปี 1995 องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ประกาศขึ้นทะเบียนหลวงพระบางเป็นแหล่งมรดกโลกอย่างเป็นทางการ แตกต่างจากแหล่งมรดกโลกอื่นๆ หลวงพระบางไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่เป็นเมืองหนึ่งทางตอนเหนือของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่นี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสมบูรณ์ ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้เขียวชอุ่ม ทั้งยังถูกขนาบข้างด้วยแม่น้ำสองสาย อย่างแม่น้ำโขง หนึ่งในแม่น้ำสายสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแม่น้ำคาน สาขาที่สำคัญของแม่น้ำโขง หลวงพระบางถือเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของลาว รวมถึงมีประวัติอันยาวนานนับพันปี สถาปัตยกรรมของที่นี่จะมีความเก่าแก่ มีการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างวัฒนธรรมลาวแบบดั้งเดิม และสไตล์โคโลเนียล ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสในช่วงปลายทศวรรษที่ 18 นอกจากสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นแล้ว ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของประเทศ มีวัดวาอารามที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากกว่า 40 แห่ง ขณะที่วิถีชีวิต ประเพณีและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมก็ไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เช่นการตักบาตรข้าวเหนียว หนึ่งในประเพณีที่สืบทอดปฏิบัติเคียงคู่ชาวลาวมาเป็นเวลานาน นี้ทำให้ในปี 1995 คณะกรรมการได้ลงมติรับรองให้หลวงพระบางเป็นมรดกโลก โดยให้เหตุผลว่า เพราะหลวงพระบางเป็นเมืองที่สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานกัน ระหว่างสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของลาว และแบบตะวันตกได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งยังมีการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิทัศน์เมือง สถาปัตยกรรม ศาสนา รวมถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมได้เป็นอย่างดี การได้รับสถานะเมืองมรดกโลกของหลวงพระบาง ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของดินแดนที่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์อย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นับตั้งแต่ปี 1986 ลาวได้ปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจจากสังคมนิยมเป็นเสรีนิยม ส่งผลให้เศรษฐกิจขยายตัวมากขึ้น แต่การขยายตัวต้องมีการพึ่งพาประเทศจีนและไทย เนื่องจากลาวไม่มีทางออกสู่ทะเล การที่หลวงพระบางได้สถานะมรดกโลก จึงหมายถึงการที่ลาวสามารถดึงดูดให้คนมาที่นี่ได้โดยตรง หลายปีแล้วที่ที่นี่ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่อยากมาซึมซับและสัมผัสความสงบ รวมถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คน จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาในหลวงพระบางในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า และในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี 2023 มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากเกือบ 800,000 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ การท่องเที่ยวในหลวงพระบางได้สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างเป็นกอบเป็นกำ โดยในปี 2023 ลาวมีรายได้จากการท่องเที่ยวในหลวงพระบางมากถึง 559 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 20,000 ล้านบาท
มันก็ได้แบบแขกมาหลายก็คือว่าเนาะ เราก็ได้ขายเครื่องหลาย
ถ้าเปรียบเทียบมาตอนนี้มันก็เยอะกว่าช่วงนั้น เพราะว่าตอนนี้มันสะดวกสบายเรื่องการ ไปมา เพราะว่ารถไฟ มาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเยอะกว่าแต่ก่อน แต่ มันจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนยุโรป จะมาน้อยกว่า แต่ก่อนเนี่ยคนยุโรปมาเยอะ แต่ตอนนี้คนเอเชียเรามาเที่ยวเยอะกว่า โดยเฉพาะปีนี้คนเกาหลีนี่มาเยอะ
แต่สถานการณ์อาจเปลี่ยนไป เมื่อสถานะมรดกโลกของหลวงพระบางกำลังสั่นคลอน มีรายงานว่าหลวงพระบางอยู่ในรายชื่อเมืองที่เสี่ยงถูกถอดถอนออกจากบัญชีมรดกโลก โดยคณะกรรมการมรดกโลกเตรียมพิจารณาเรื่องนี้ในเดือนกรกฎาคมที่กรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดีย รายงานหลายชิ้นระบุว่า ปัจจัยหลักๆที่ทำให้หลวงพระบางมีความเสี่ยงจากการถูกถอดถอนสถานะ คือโครงการพัฒนาเมืองในด้านต่างๆที่เริ่มเข้ามากลืนกินวิถีชีวิตดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมรดกโลกแห่งนี้ หากอ้างอิงตามระเบียบข้อบังคับขององค์การยูเนสโก สถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ควรมีการอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมอันดีงาม ไม่ควรสร้างอาคารหรือสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตาม ที่จะทำให้เอกลักษณ์และวัฒนธรรมดั้งเดิมถูกกลืนหายไปตลอดกาล อีกหนึ่งปัจจัยที่หลายฝ่ายมองว่าอาจทำให้หลวงพระบางเสี่ยงถูกถอดถอนออกจากบัญชีมรดกโลก คือการสร้างเขื่อนพลังงานน้ำหลวงพระบาง เนื่องจากโครงการดังกล่าวอาจส่งผลในทางลบต่อทิวทัศน์ของเมืองและวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คนในท้องถิ่น เขื่อนดังกล่าวเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างไทยลาว มีเป้าหมายเพื่อส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศไทย
And so much comes with that seasonal change that's unique to the culture there at Luang Prabang, related to how locals carry out their lives, their livelihoods, for example, farming along the riverbanks and fishing, and all that, those elements are part of what made Luang Prabang unique and got it its UNESCO World Heritage designation. Now with a higher river level and a less fluctuation across the seasons, you don't see those things anymore.
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้หลวงพระบางเปลี่ยนไปจากเดิม คือการเปิดเส้นทางรถไฟลาวจีนเมื่อปีที่แล้ว แม้ว่าการเปิดเส้นทางรถไฟจะช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมายังหลวงพระบางได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาคือ การเข้ามายึดครองพื้นที่การทำธุรกิจจากต่างชาติ โดยเฉพาะนักลงทุนจากจีนและเวียดนาม การเข้ามาของนักลงทุนจีนและเวียดนาม ส่งผลให้คนท้องถิ่นจำนวนมากเลือกที่จะขายหรือปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ของตนเอง และย้ายออกไปอยู่นอกเมืองแทน ขณะที่ผู้มาใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเมืองเพื่อการค้าและการลงทุน อาคารสมัยใหม่มากมายผุดขึ้นมาในย่านเมืองเก่าที่ได้รับการคุ้มครองจากยูเนสโก สถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมเริ่มเลือนหายไป ก่อนหน้านี้มีกรณีที่เมืองมรดกโลกถูกถอดออกจากบัญชีของยูเนสโกเพราะการพัฒนาเมืองมาแล้ว นั่นคือลิเวอร์พูลหนึ่งในนครใหญ่ของสหราชอาณาจักร ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในปี 2004 เพราะสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียนอันเก่าแก่และงดงาม ก่อนที่ในเดือนกรกฎาคมปี 2021 ลิเวอร์พูลได้ถูกถอดถอนออกจากบัญชีมรดกโลก สาเหตุหลักๆมาจากโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่บริเวณริมแม่น้ำเมอร์ซี รวมถึงการก่อสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของสโมสรเอเวอร์ตัน ซึ่งทั้งหมดนี้ยูเนสโกระบุว่า ทำให้เมืองสูญเสียคุณลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ โดยไม่อาจย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ในตอนนั้นชาวเมืองลิเวอร์พูลหลายคนมองว่าการเป็นเมืองมรดกโลกอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ และเมืองจำเป็นต้องมีการพัฒนา ขณะที่ลิเวอร์พูลไม่ได้โด่งดังจากการเป็นเมืองมรดกโลกเพียงอย่างเดียว แต่มาจากเรื่องอื่นๆด้วย เช่นการเป็นเมืองฟุตบอลจากสโมสรชื่อดังอย่างเอเวอร์ตันหรือลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม ในกรณีเมืองหลวงพระบาง หลายคนต่างแสดงความกังวล หากต้องสูญเสียสถานะเมืองมรดกโลกไปจริงๆ ผู้คนในท้องถิ่นบางส่วนมองว่า การเป็นเมืองมรดกโลก เปรียบเสมือนป้อมปราการป้องกันการเข้ามาทำธุรกิจของต่างชาติ แต่หากสูญเสียสถานะนี้ไปแล้ว นักธุรกิจหรือแม้แต่แรงงานจากต่างชาติก็จะเพิ่มขึ้น และอาจมาแย่งงานของผู้คนในท้องถิ่นได้ และที่สำคัญที่สุด เมืองอาจสูญเสียเอกลักษณ์ความดั้งเดิมอันเป็นจุดขายสำคัญไปตลอดกาล โครงการพัฒนาต่างๆที่ผุดขึ้นในหลวงพระบางช่วงหลายปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งมีเป้าหมายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาลงจากการระบาดของโควิด -19 และจากสถานการณ์ความขัดแย้งของโลก ที่ส่งผลให้ค่าเงินกีบอ่อนค่าลง และเกิดอัตราเงินเฟ้อในระดับสูง สำหรับลาว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างชาติ จึงเป็นเรื่องสำคัญในการดึงเม็ดเงินเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ คำถามที่สำคัญขณะนี้คือ จุดสมดุลของการพัฒนาและการรักษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมของผู้คนอยู่ตรงไหน เพื่อให้เครื่องจักรเศรษฐกิจเดินต่อไปได้ โดยไม่สูญเสียหลวงพระบางในฐานะเมืองมรดกโลก
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ